มโหสถบัณฑิตตอนที่แปด นิทานชาดก จากพระไตรปิฎกเรื่องมโหสถบัณฑิต หมายเหตุ เสียงอ่านนี้ใช้โปรแกรมอ่านเสียงแปลงเป็นเสียงอาจจะอ่านไม่ถูกต้องครบถ้วนไปบ้างต้องขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย จากพระอภินันท์อภินันโท จากพระไตรปิฎกไทยฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ทูลแก้ปัญหานั้นแด่พระราชาว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าเมื่อใดภรรยาและสามีสองคนอยู่ในที่ลับเล่นกันด้วยความเสนหา ตามความยินดีของโลกแล้วกล่าวตู่กันและกันด้วยคำไม่จริงอย่างนี้ว่า ความรักในเราย่อมไม่มีแก่ท่านได้ยินว่าใจของท่านไปภายนอกแล้วแล้วท้วงกันด้วยคำหล่อแหล่เมื่อนั้นภรรยาและสามีทั้งสองนั้นก็รักกันเหลือเกินขอพระองค์ทรงทราบเนื้อความแห่งปัญหานั้นด้วยประการฉนี้เทวดาได้สดับแล้วก็บูชาพระโพธิสัตว์เหมือนดังก่อนอีกฝ่ายพระราชาก็ทรงบูชาพระมหาสัตว์โดยในหนหลังแล้วตรัสวิงวอนให้กล่าวแก้ปัญหาข้ออื่นอีกครั้นได้รับให้ตรัสถามจึงตรัสคาถาที่สี่ว่าบุคคลนำข้าวน้ำผ้าและเสนาสนะไปซื่อว่าผู้นำไปมีอยู่โดยแท้บุคคลเหล่านั้นย่อมเป็นที่รักแห่งผู้เป็นเจ้าของข้าวน้ำเป็นต้นด้วยเหตุนั้นพระองค์ทรงเห็นว่าได้แก่ใครลำดับนั้นพระมหาสัตว์อธิบายแก้เนื้อความแห่งปัญหาถวายพระราชาว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าปัญหานี้เทวดากล่าวหมายเอาสมณะและพราหมณ์ผู้ประพฤติธรรมจริงอยู่สกุลทั้งหลายผู้มีศรัทธาเชื่อโลกนี้และโลกหน้าจึงบริจาคทานและใคร่จะให้อีกสกุลเหล่านั้นเห็นสมณะและพราหมณ์เห็นปานดังนั้นขอข้าวน้ำเป็นต้นไปก็ดีนำข้าวน้ำเป็นต้นที่ได้แล้วไปบริโภคก็ดีก็เลื่อมใสรักใคร่ในสมณะและพราหมณ์เหล่านั้นเหลือเกินด้วยเห็นว่าสมณะและพราหมณ์เหล่านี้ขอข้าวน้ำเป็นต้นของเราบริโภคข้าวน้ำเป็นต้นเป็นของของเราทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายชื่อว่าเป็นผู้นำไปคือเป็นผู้ขอโดยส่วนเดียวแลเป็นผู้นำข้าวและน้ำเป็นต้นที่ได้แล้วไปโดยแท้ชื่อว่าเป็นผู้เป็นที่รักของเจ้าของข้าวน้ำเป็นต้นก็ในเมื่อปัญหานี้อันมโหสถกล่าวแล้วเทวดาก็บูชาเหมือนอย่างนี้แล้วกระทำสาธุการแล้วซัดผอบอันเต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการมาแทบเท้าแห่งมโหสถแจ้งว่าดูก่อนมโหสถบัณฑิตท่านจงรับผอบเต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชโปรดปรานเลื่อมใสในมโหสถเป็นอย่างยิ่งได้พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่เขาจำเดิมแต่นั้นมาพระ มหาสัตว์ได้มียศใหญ่ จบเทวปัญหา บัณฑิตทั้งสี่เหล่านั้นปรึกษากันอีกว่าบัดนี้มโหสถบุตรคฤหบดี มียศใหญ่นักเราจักทำอย่างไรดีลำดับนั้นเสนกะจึงกล่าวกับบัณฑิตทั้งสามว่า การที่เขามียศใหญ่นั้นยกไว้เถิด เราเห็นอุบายแล้วเราทั้งสี่จักไปหามโหสถ ถามว่าควรบอกความลับแก่ใครถ้าเขาจักบอกว่าไม่ควรบอกแก่ใครไซ เราทั้งหลายจักทูลยุยงพระราชาว่าคฤหบดีบุตรผู้มีนามว่ามโหสถเป็นข้าศึกของ พระองค์บัณฑิตทั้งสามเห็นชอบด้วยบัณฑิตทั้งสี่เหล่านั้นจึงไปเรือนมโหสถทำปฏิสันถานแล้วกล่าวว่าแน่บัณฑิตเราทั้งสี่ใคร่จะถามปัญหาท่าน ครั้นมโหสถให้ถามเสนกะจึงถามว่าบุคคลผู้เป็นบัณฑิตควรทั้งอยู่ในธรรม อะไรมโหสถตอบว่าควรตั้งอยู่ในความจริงเสนกะถามว่าผู้ตั้งอยู่ในความ จริงแล้วควรทำอะไรมโหสถตอบว่าควรให้ทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นเสนกะถามว่า ให้ทรัพย์สมบัติเกิดแล้วควรทำอะไรมโหสถตอบว่าควรคบมิตรเสนกะ ถามว่าคบมิตรแล้วควรทำอะไรต่อไปมโหสถตอบว่าควรเรียนความคิดอ่าน จากมิตรเสนกะถามว่าเรียนความคิดอ่านจากมิตรแล้วควรทำอะไรอีกมโหสถตอบว่าการได้ความคิดอ่านจากมิตรนั้นถ้าเป็นความลับไม่ควรบอก ความลับของตนแก่ใครบัณฑิตทั้งสี่ก็รับว่าดีแล้วแล้วลากลับเป็นผู้มีจิต ยินดีคิดว่าบัดนี้เราทั้งสี่เห็นหลังมโหสถละแล้วไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้ามโหสถเป็นกบฏต่อพระองค์พระเจ้าวิเทหราชตรัส ห้ามว่าเราไม่เชื่อท่านทั้งหลายมโหสถจักไม่เป็นกบฏต่อเราบัณฑิตทั้งสี่ จึงกราบทูลว่าจริงนะพระเจ้าข้าขอได้ทรงเชื่อก็ถ้าไม่ทรงเชื่อจงตรัสถามเขา ดูว่าความลับของเขาเขาไม่ควรบอกแก่ใครถ้าเขาจักไม่เป็นกบฏต่อพระองค์ เขาจักทูลว่าควรบอกแก่คนชื่อนั้นถ้าเขาจักเป็นกบฏต่อพระองค์เขาจักทูลว่า ไม่ควรบอกแก่ใครใครในเมื่อความปรารถนาสำเร็จจึงควรบอกในการนั้น พระองค์จักทรงเชื่อข้าพระองค์หมดสงสัยพระราชาทรงรับจะทดลองวันหนึ่ง เมื่อบัณฑิตทั้งห้ามาพร้อมกันจึงตรัสคาถานี้ในปัญจบัณฑิตปัญหาในวีสติ นิบาตว่าท่านทั้งหลายผู้เป็นบัณฑิตทั้งห้ามาพร้อมกัน แล้วบัดนี้ปัญหาแจ่มแจ้งแก่เราท่านทั้งหลายจงฟังปัญหานั้นบุคคลควรเปิดเผยข้อความที่ควรติเตียนหรือควรสรรเสริญอันเป็นข้อความลับแก่ใคร ครั้นพระราชาตรัสอย่างนี้แล้วเสนกะคิดว่าเราจักให้พระราชา เข้าอยู่ในพวกเราด้วยจึงกล่าวคาถานี้ว่า ข้าแต่พระภูมิบาลพระองค์จงตรัสเปิดเผยแก่เหล่าข้าพระองค์ก่อนพระองค์เป็นผู้ชุบเลี้ยงเป็นผู้ทรงอดทนต่อราชกรณียอันหนักจงตรัสก่อนข้าแต่ พระจอมประชากรเหล่าข้าพระองค์ผู้เป็นนักปราชญ์ทั้งห้าจักพิจารณาสิ่งพระองค์พอพระราชหฤทัยและเหตุเป็นที่ชอบด้วยพระอัธยาศัยแล้วกราบทูลภายหลัง บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพอตอตาความว่าพระองค์เป็นผู้ซุบเลี้ยง เหล่าข้าพระองค์และเป็นผู้ทรงอดทนต่อพระราชภารกิจที่เกิดขึ้นขอพระองค์ โปรดตรัสข้อนั้นก่อนเถิดบทว่าตวชนทรุจีนี้ความว่าบัณฑิตห้าคน เหล่านั้นพิจารณาสิ่งที่พระองค์พอพระราชหฤทัยและเหตุเป็นที่ชอบด้วยพระ อัธยาศัยแล้วจักกราบทูลในภายหลัง ลำดับนั้นพระราชาจึงตรัสคาถานี้ด้วยความเป็นผู้เป็นไปในอำนาจ กิเลสของพระองค์ว่าภรรยาใดมีศีลาจารวัดไม่ให้ผู้อื่นลักสัมผัสคล้อยตามอำนาจความพอใจของภัสดาเป็นที่รักเป็นที่เจริญใจสามีควรเปิดเผยข้อความที่ควรติเตียนหรือควรสรรเสริญอันเป็นความลับแก่ภรรยาบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอนยอเถยอยาความว่าอันผู้อื่นไม่พึง จับต้องด้วยอำนาจกิเลสแต่นั้นเสนกยินดีว่าบัดนี้เราทั้งหลายยังพระราชาให้เข้าในพวกเรา ได้แล้วเมื่อจะแสดงเหตุการณ์ที่ตนทำไว้เองจึงกล่าวคาถานี้ว่า สหายใดเป็นที่ระลึกเป็นที่ถึงเป็นที่พึ่งของ บุคคลผู้ถึงความทุกข์เดือดร้อนอยู่บุคคลควรเปิดเผยข้อความที่ควรติเตียนหรือควรสรรเสริญอันเป็นความลับแก่สหายนั้นเทียวลำดับนั้นพระราชาตรัสถามปุกกุสะว่าแน่อาจารย์ปุกกุสะท่านเห็น อย่างไรความลับของตนควรบอกแก่ใครปุกกุสะเมื่อจะกราบทูลจึงกล่าวคาถา นี้ว่าพี่น้องชายใดผู้เป็นพี่ใหญ่หรือพี่กลางหรือน้อง ถ้าว่าพี่น้องชายนั้นตั้งอยู่ในศีลเสพสิ่งที่ควรเสพ บุคคลควรเปิดเผยข้อความที่ควรติเตียนหรือควรสรรเจริญอันเป็นความลับแก่พี่น้องชายนั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอิตอตอโตความว่าดำรงสภาวะไว้ได้ คือเป็นผู้มีการเสพผิดออกแล้วแต่นั้นพระราชาตรัสถามกามินทะว่าแน่อาจารย์กามินทะท่านเห็น อย่างไรความลับควรบอกแก่ใครกามินทะเมื่อจะกราบทูลจึงกล่าวคาถานี้ว่า บุตรใดดำเนินตามใจบิดาเป็นอนุชาตอมีปัญญาไม่ทรามกว่าบิดาบิดาควรเปิดเผยข้อความที่ควรติเตียนหรือควรสรรเสริญอันเป็นความลับแก่บุตรนั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปตถอคูได้แก่ผู้ทำตามถ้อยคำอธิบายว่า บุตรที่ทำตามใจของเราคือเป็นไปในอำนาจจิตของบิดาเป็นผู้อดทนต่อโอวาท บทว่าอนุชาโตความว่าบุตรมีสามประเภทคืออภิชาติหนึ่งอนุชาตอหนึ่ง อวชาติหนึ่งบุตรผู้ยังยศที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นชื่อว่าอภิชาติบุตรที่เป็นเชื้อสาย ของสกุลเป็นผู้ตัดวงศกุลทำทรัพย์ให้พินาศชื่อว่าอวชาติบุตรผู้รักษา แบบแผนของสกุลประเพณีของสกุลไว้ได้ชื่ออนุชาตออาจารย์กามินทะ กล่าวอย่างนี้หมายถึงอนุชาตอบุตรนั้นแต่นั้นพระราชาตรัสถามเทวินทะว่าแน่อาจารย์เทวินทะท่านเห็น อย่างไรความลับควรบอกแก่ใครเทวินทะเมื่อจะกราบทูลเหตุการณ์ที่ตนทำไว้ จึงกล่าวคาถานี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ประเสริฐที่สุดแห่งมนุษย์สยนิกรมารดาใดเลี้ยงบุตรด้วยความพอใจรักใคร บุตรควรเปิดเผยข้อความที่ควรติเตียนหรือควรสรรเสริญอันเป็นความลับแก่มารดานั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าทอวิทอชอนินทอเสตอได้แก่จอม ประชากรผู้ประเสริฐที่สุดของมนุษย์ทั้งหลายบทว่าชอนอทอสาปิเยนได้แก่ด้วยความพอใจและด้วยความรักพระราชาครั้นตรัสถามอาจารย์สี่คนเหล่านั้นซึ่งกล่าวต่อไปอย่าง นี้แล้วจึงตรัสถามมโหสถบัณฑิตว่าเจ้าเห็นอย่างไรพ่อบัณฑิตความลับ ควรบอกแก่ใครมโหสถบัณฑิตเมื่อจะกราบทูลเหตุแห่งความลับจึงกล่าว คาถานี้ว่าการช่อนความลับไว้นั่นแลเป็นการดีการเปิด เผยความลับไม่ดีเลยบุคคลผู้มีปรีชาเมื่อความปรารถนายังไม่สำเร็จก็พึงกลั้นไว้เมื่อความปรารถนา สำเร็จแล้วพึงกล่าวตามสบายบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอนิปอผอนอนายความว่าได้แก่พระ มหาราชเจ้าสิ่งที่คนปรารถนายังไม่สำเร็จเพียงใดบัณฑิตพึงอดกลั้นไว้ไม่พึง แจ้งแก่ใครใครเพียงนั้นเมื่อมโหสถบัณฑิตกราบทูลอย่างนี้แล้วพระราชาทรงเสียพระทัย เสนกะแลดูพระพักตร์พระราชาพระราชาก็ทอดพระเนตรหน้าเสนกะมโหสถ บัณฑิตเห็นกิริยาแห่งเสนกะและพระราชาก็รู้ว่าอาจารย์ทั้งสี่นี้ได้ยุยงใน ระหว่างเราและพระราชาไว้ก่อนแล้วพระราชาตรัสถามปัญญาเพื่อทดลองเรา เมื่อพระราชาและราชบริษัทเจรจากันอยู่ดวงอาทิตย์อัสดงคตเจ้าหน้าที่ตาม ประทีปมโหสถดำริว่าขึ้นชื่อว่าราชการเป็นของหนักย่อมไม่ปรากฏใครจะ รู้เรื่องอะไรจักมีเราควรรีบกลับเสียก่อนดำริชนี้จึงลุกจากที่นั่งถวายบังคม พระราชาออกไปคิดว่าผู้หนึ่งกล่าวว่าควรบอกความลับแก่สหายผู้หนึ่งกล่าว ว่าควรบอกความลับแก่พี่น้องชายผู้หนึ่งกล่าวว่าควรบอกความลับแก่บุตร ผู้หนึ่งกล่าวว่าควรบอกความลับแก่มารดาเราสำคัญว่ากิจนี้จักเป็นของตน เหล่านี้ได้ทำแล้วแน่คนเหล่านี้คงกล่าวถึงกิจที่ตนเห็นแล้วจงยกไว้เถิดเรา จักรู้เหตุนี้ในวันนี้ฝ่ายราชบัณฑิตทั้งสี่ออกจากราชสำนักแล้วในวัน อื่นๆเคยนั่งที่หลังถังข้าวถังหนึ่งใกล้ประตูพระราชนิเวศปรึกษากันถึง กรณียกิจแล้วจึงกลับไปบ้านเพราะเหตุนั้นมโหสถจึงดำริว่าวันนี้เรา นอนอยู่ภายใต้ถังข้าวก็สามารถจะรู้ความลับของอาจารย์ทั้งสี่นั้นจึงให้คนใช้ยกถังข้าวนั้นแล้วให้ลาดเครื่องลาดแล้วเข้าอยู่ภายใต้ถังข้าวนั้นแล้วให้ สัญญาแก่คนใช้ว่าในเมื่ออาจารย์ทั้งสี่หานั่งปรึกษากันลุกไปแล้วพวกเจ้า จงมานำข้าวออกคนใช้เหล่านั้นรับคำสั่งแล้วหลีกไปฝ่ายอาจารย์เสนกทูล พระเจ้าวิเทหราชว่าพระองค์ยังไม่ทรงเชื่อข้าพระบาทหรือบัดนี้ข้อความนั้น เป็นอย่างไรพระเจ้าข้าพระราชาทรงสดับคำของพวกอาจารย์ผู้ยุยงก็หาได้ ทรงพิจารณาไม่เป็นผู้ทั้งกลัวทั้งตกพระหฤทัยจึงตรัสถามว่าแน่ท่าน เสนกบัณฑิตบัดนี้เราจักทำประการไรเสนกะจึงทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้า ควรที่พระองค์จะไม่ชักช้าอย่าทันให้มโหสถรู้ตัวแล้วฆ่าเสียพระราชาตรัส ว่าแน่อาจารย์เสนกะยกท่านเสียแล้วคนอื่นชื่อว่าเป็นผู้ใคร่ความเจริญแก่ เราย่อมไม่มีท่านจงชวนสหายของท่านคอยอยู่ที่ภายในประตูเมื่อมโหสถบุตร คฤหบดีมาสู่ราชสำนักแต่เช้าจงตัดศีรษะเสียด้วยพระแสงขันดำรัสสั่ง ฉะนี้แล้วพระราชทานพระแสงขันรัตนะที่ทรงอาจารย์ทั้งสี่นั้นกราบทูล ว่าดีแล้วพระเจ้าข้าขอพระองค์อย่าทรงเกรงกลัวเลยพวกข้าพระบาทจักฆ่า มโหสถนั้นเสียให้จงได้ทูลฉนี้แล้วออกมานั่งที่หลังถังข้าวรำพึงกันว่าพวก เราเห็นหลังปัจจามิตรแล้วแต่นั้นเสนกะจึงเอ่ยขึ้นว่าใครจักฆ่ามโหสถ อาจารย์ทั้งสามจึงตอบว่าท่านอาจารย์นั่นแลจักฆ่าได้แล้วทำกิจนั้นให้เป็น ภาระของเสนกะนั้นผู้เดียวลำดับนั้นเสนกะจึงถามอาจารย์ทั้งสามว่าท่าน ทั้งสามกล่าวว่าชื่อว่าความลับควรบอกแก่บุคคลชื่อโน้นโน้นดังนี้กิจนั้นท่าน ทั้งสามได้ทำแล้วหรือเห็นแล้วหรือได้สดับแล้วอย่างไรลำดับนั้นอาจารย์ ทั้งสามกล่าวกับเสนกะว่าข้าแต่อาจารย์กิจที่ท่านกล่าวว่าความลับควรบอก แก่สหายนั้นเป็นของปรากฏแล้วกิจนั้นท่านทำแล้วหรือเห็นแล้วหรือ ได้ฟังแล้วอย่างไรเล่ากิจนั้นเราได้ทำเองข้าแต่อาจารย์ถ้ากระนั้นท่านจง กล่าวให้ทราบความลับนี้พระราชาทรงทราบแล้วชีวิตของเราจะไม่มีค่า แต่อาจารย์ท่านอย่ากลัวเลยบุคคลผู้ทำลายความลับของเราทั้งหลายในที่นี้ ไม่มีขอจงกล่าวให้ทราบเถิดเสนกะเอาเล็บเคาะถังข้าวว่ามโหสถอยู่ใต้ถัง ข้าวนี้กระมังอาจารย์ทั้งสามตอบว่ามโหสถเป็นคนเอาอิสริยยศคงไม่เข้าไปอยู่ในที่เช่นนี้บัดนี้จักเป็นคนเมายิ่งด้วยศีลท่านเห็นซึ้งไปได้ฝ่ายเสนกะ เมื่อจะบอกความลับของคนจึงกล่าวว่าท่านทั้งสามรู้จักหญิงแพทย์สยาชื่อโน้น ในนครนี้หรือข้าพเจ้าทั้งสามทราบบัดนี้นางคนนั้นยังปรากฏอยู่หรือหายไป ไม่พบเลยท่านอาจารย์เสนกะจึงแจ้งว่าเราทำกิจของบุรุษกับด้วยนางคน นั้นในสวนไม้รังแล้วยังนางคนนั้นให้ตายด้วยโลภในเครื่องประดับแล้วนำเครื่องประดับของนางนั้นมาห่อด้วยผ้าสาดอกอแล้วแขวนไว้บนไม้รูปเหมือนงาช้างในห้องเรือนของเราเรายังไม่อาจจะใช้เครื่องประดับนั้นเห็นความที่ เครื่องประดับนั้นเป็นของเก่าเราทำความผิดพระราชกำหนดอย่างนี้ได้บอก แก่สหายคนหนึ่งสหายคนนั้นมิได้บอกแก่ใครด้วยเหตุนี้เราจึงกล่าวว่าเรา ได้บอกความลับแก่สหายมโหสถเริ่มตั้งใจกำหนดความลับของเสนกะไว้เป็น อย่างดีฝ่ายปุกุสะเมื่อจะบอกความลับของตนจึงกล่าวว่าโรคเรื้อนมีที่ขา ของข้าพเจ้าน้องชายน้อยของข้าพเจ้าเท่านั้นรู้ข้าพเจ้าไม่ให้ใครใครรู้ชำระ แผลนั้นทายาพันผ้าทับแผลพระราชามีพระหฤทัยกรุณาในข้าพเจ้าตรัส เรียกข้าพเจ้าว่าปุกุสะจงมาแล้วบรรทมที่ขาของข้าพเจ้าบ่อยๆก็ถ้าราชาทรง ทราบเรื่องนี้พึงประหารชีวิตข้าพเจ้ายกน้องชายน้อยคนนั้นของข้าพเจ้าเสีย คนอื่นไม่รู้เลยด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าบอกความลับแก่น้อง ชายน้อยฝ่ายกานินทะเมื่อจะแสดงความลับของตนจึงกล่าวว่าในวันอุโบสถข้าง แรมยักษ์ชื่อนอนเทวะมาสิงข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ร้องดุจสุนัขบ้าร้องข้าพเจ้าได้แจ้ง เนื้อความนี้แก่บุตรบุตรของข้าพเจ้ารู้ว่ายักษ์มาสิงข้าพเจ้าก็ให้ข้าพเจ้านอนใน ห้องข้างในปิดประตูออกไปให้มีมหรสพที่ประตูเพื่อกลบเสียงของข้าพเจ้า ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าบอกความลับแก่บุตรแต่นั้นอาจารย์ทั้ง สามจึงถามเทวินทะเทวินทะเมื่อจะกล่าวความลับของตนจึงกล่าวว่าข้าพเจ้า ทำการขัดสีแก้วมณีมีแก้วมณีเป็นมงคลเป็นที่เข้าอยู่แห่งสิริเป็นของหลวง ซึ่งท้าวสักเทวราชประทานพระเจ้ากุศราชไว้ ข้าพเจ้าลักเอามงคลมณีรัตน์นั้น มาให้มารดามารดานั้นไม่ให้ใครรู้ถึงเวลาข้าพเจ้าจะเข้าเฝ้าพระราชา ก็ให้มงคล มณีรัตน์แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังสิริให้อยู่ในตัวข้าพเจ้าด้วยอำนาจแห่งมงคลมณี รัตน์นั้นจึงเข้าไปสู่ราชสำนักพระราชาได้ตรัสแก่ท่านทั้งหลายตรัสกับข้าพเจ้า ก่อนกว่าใครๆแล้วพระราชทานกหาปณะแปดกหาปณะบ้างสิบหกกหาปณะบ้าง สามสิบสองกหาปณะบ้างหกสิบสี่กหาปณะบ้างแก่ข้าพเจ้าเพื่อเป็นเสบียงได้เลี้ยงชีพ ทุกวันถ้าพระราชาทรงทราบอานุภาพมณีรัตน์นั้นไซชีวิตของข้าพเจ้าก็จะ ไม่รอดอยู่ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าบอกความลับแก่มารดา พระมหาสัตว์ได้ทำความลับของอาจารย์ทั้งสี่ให้ประจักษ์ก็อาจารย์ทั้งสี่นั้น แจ้งความลับแก่กันแลกันราวกับบุคคลผ่าอกของตนแผ่อวัยวะภายในออกมา ภายนอกแล้วเตือนกันว่าท่านทั้งหลายอย่าประมาทมาช่วยกันฆ่ามโหสถ บุตรคฤหบดีแต่เช้ากำชับกันดังนี้แล้วต่างลุกขึ้นหลีกไปในการเมื่ออาจารย์ ทั้งสี่ไปแล้วคนใช้ของมโหสถที่นัดหมายกันไว้ก็มายกถังข้าวพาพระ มหาสัตว์ออกหลีกไปพระโพธิสัตว์กลับถึงเคหสถานอาบน้ำแต่งกายบริโภค โภชนาหารแล้วรู้ว่าวันนี้พระนางอุทุมพรเทวีผู้เชษฐภคินีของเราคงประทาน ข่าวมาแต่พระราชวังจึงวางบุรุษพิเศษไว้ที่ประตูสั่งว่าเจ้าจงให้คนมาแต่ พระราชวังเข้ามาแล้วบอกแก่เราโดยเร็วก็แลครั้นสั่งฉะนั้นแล้วก็นอนณที่ นอนมีสิริขณะนั้นพระเจ้าวิเทหราชบรรทมณที่บรรทมอันมีสิริทรงอนุสรณ์ ถึงคุณของมโหสถว่ามโหสถบัณฑิตบำรุงเรามาตั้งแต่เขามีอายุได้เจ็ดปีไม่ได้ ทำความเสียหายหน่อยหนึ่งแก่เราเมื่อเทวดาถามปัญหาถ้าจักไม่มีมโหสถไซ ชีวิตของเราก็จะไม่พึงมีเรามาถือเอาคำของปัจจามิตรผู้มีเวรแล้วกล่าวสั่งว่า ท่านทั้งหลายจงฆ่ามโหสถผู้มีธุรหาผู้เสมอมิได้ฉะนี้แล้วให้พระขันเป็น อันว่าเราทำสิ่งที่ไม่ควรทำบัดนี้แต่พรุ่งนี้ไปเราจักไม่ได้เห็นมโหสถอีกทรง รำพึงชนี้ก็ยังความโศกให้เกิดขึ้นพระเสโทไหลโทมพระกายพระราชานั้น เต็มไปด้วยความโศกก็ไม่ทรงได้ความผ่องใสแห่งพระมนัสพระนางอุทุมพร เทวีเสด็จไปบรรทมร่วมกับพระราชสามีทอดพระเนตรเห็นพระอาการของ พระราชสามทรงดำริว่าเป็นไฉนหนอความผิดอย่างไรของเรามีอยู่หรือ เหตุการณ์แห่งความโศกอย่างไรอื่นเกิดขึ้นแก่พระองค์เราจักทูลพระองค์ก่อน เมื่อจะทูลถามจึงกล่าวคาถานี้ว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐที่สุดพระองค์เป็นผู้มีพระมนัสวิปริตไปอย่างไรหรือข้าแต่พระจอมประชากรข้าพระบาทจะฟังพระดำรัสข้อนั้นของพระองค์พระองค์ทรงพระดำริอย่างไรหรือจึงทรงโสมนัสข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพความผิดของข้าพระบาทไม่มีเลยหรือพระเจ้าข้าลำดับนั้นพระราชาตรัสคาถาตอบพระนางว่า มโหสถผู้มีปัญญาจะถูกฆ่าเพราะมโหสถผู้มีปัญญาดังแผ่นดินเราบังคับสั่งเพื่อฆ่าแล้วเราคิดถึงเรื่องนั้นจึงเป็นผู้โทมนัสแน่พระเทวีความผิดของ เธอไม่มีเลยบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอาณตอโตเมความว่าแน่นางผู้เจริญ บัณฑิตทั้งสี่บอกแก่เรามโหสถบัณฑิตเป็นศัตรูของเราเราไม่ได้พิจารณา โดยถ่องแท้สั่งฆ่ามโหสถผู้มีปัญญาดังแผ่นดินว่าพวกท่านจงฆ่าเขาเสียเมื่อ เราคิดถึงการนั้นจึงมีความโทมนัสว่าเราตายเสียดีกว่ามโหสถบัณฑิตตาย ความโศกสักเท่าภูเขาเกิดขึ้นแก่พระนางอุทุมพรด้วยความรักใน พระมหาสัตว์เพราะได้ทรงสดับพระราชาตรัสฉะนั้นแต่นั้นพระนางจึงทรง คิดว่าเราจักยังพระราชาให้ทรงอุ่นพระหฤทัยด้วยอุบายหนึ่งในการเมื่อ พระราชาบรรทมหลับเราจักส่งข่าวไปยังมโหสถผู้กรนิสอถอพาดาของเราลำดับ นั้นพระนางจึงกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพพระองค์ ผู้ยังมโหสถให้ดำรงอยู่ในอิสริยยศใหญ่ภายหลังมาทรงทำการดังนี้แก่เขาจะ เป็นไรไปแล้วทูลเล้าโลมพระราชาว่าพระองค์ทรงสถาปนามโหสถในตำแหน่ง โปรดติดตามตอนต่อไป